สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นัทก็จะมารีวิวเกม Kingdom Come Deliverance สอง นั่นเองนะครับ <coughs> โอ้ยขอโทษนะครับ <laughs> คือมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแกล้งนะครับเฮนรี่นะครับว่าเวลาเฮนรี่เนี่ยเวลาเราฟังเสียงในเกมเนี่ยเขาก็จะพูดเสียงแบบแนวแอ๊กอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ
True. I'll never forget you for dragging me all the way here from the lake.
You're quite welcome. The Lords of Leipa do not leave their friends in the lurch.
Do tell.
อ่านัทก็เลยพยายามจะแบบเรานัทเล่นมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเออเสียงมันก็เลยติดอยู่ในหู แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อให้เพื่อนๆเห็นนะครับอ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาเหมือนกับรีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Kingdom Come Deliverance สอง นะครับ ภาคต่อของ Kingdom Come Deliverance นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า เค ซี ดี สอง หรือว่า เค ซี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าจะดังที่สุดณตอนนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เกมเปิดนะครับ เพราะว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Kingdom Come Deliverance สอง นะครับ ได้ขายไปแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้าน copies นะครับ หรือว่ามีคนซื้อมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งนั่นเองนะครับ ใน Kingdom Come Deliverance สอง นะครับ ถือว่าเป็นเกมอะไรที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ เลย เรียกได้ว่าเป็นเกม อาร์ พี จี แรกที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในปี สองพันหกสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าราคาของเกมเนี่ยจะแพงพอสมควรนะครับ เพราะมันเป็นเกม เอ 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 เนาะ ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย กว่าบาท ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบเหมือนกับ Gold Edition ใช่ไหมครับ มี ดี แอล ซี ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นั่นเองครับ ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับ แต่นัทการันตีได้เลยว่าเกมเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาพูดกันสั้นๆ กันดีกว่านะครับสำหรับ Kingdom Come Deliverance สอง ครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะลังเลนะครับว่าควรจะซื้อมาเล่นดีหรือไม่เล่นดีนะครับนัทจะพูดสั้นๆแล้วกันนะครับว่า Kingdom Come Deliverance เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาจากเกม Action อาร์ พี จี มาจาก เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มาจากเกมที่เน้น Action เน้น Combat เน้นการต่อสู้หลังๆ Kingdom Come Deliverance อาจจะไม่ใช่เกมสำหรับเพื่อนๆนะครับ แต่ Kingdom Come Deliverance สอง เนี่ยจะเป็นเกมที่ใช่สำหรับคนที่ ชอบเกมแนวที่แบบเฮ้ย story rich นะครับแบบแนวแบบฟังเนื้อเรื่องอ่านเนื้อเรื่อง ทุกๆการตัดสินใจของเราทุกๆ action ของเราเนี่ยจะมีผลต่อเนื้อเรื่องเสมอ จะมีผลต่อตัวละคร จะมีผลต่อ เอ็น พี ซี นะครับ และอันเนี้ยคือหัวใจแล้วก็ key หลัก หรือพูดง่ายๆก็คือเนื้อเรื่องของเกมเป็นหัวใจหลักให้นัดพูดได้แบบเต็มปากเลยว่าเนื้อเรื่องของ Kingdom Come Deliverance เนี่ยน่าจะมีผลต่อตัวเกมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวนั้นเล่นเกม Action RPG มาก่อน เล่นเกม Action เล่นเกม Combat เล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ แนวแบบ Tab Target อะไรพวกเนี้ย Combat ของ Kingdom Come Deliverance ถือว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมมากกว่าหลักๆของเกมเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เอ็น พี ซี การดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ อันนั้นคือ key หลักๆของเกมเลย ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ชอบเกมที่แนวเหมือนกับเนื้อเรื่องจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะข้ามเกมนี้ไปได้นะครับ สามารถที่จะดู YouTube ฟังสรุปอะไรพวกนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพเลยนั่นเองครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวน่าจะเล่าไปว่าใน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยเพื่อนๆจะเจออะไรนะครับพูดง่ายๆนะครับ Kingdom Come Deliverance นะครับเป็นเกมที่เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นภาคหนึ่งเลย เพื่อนๆสามารถที่จะ skip มาภาค สอง แล้วเพื่อนๆก็ค่อยเหมือนกับตอบ choice นะครับถาม choice ต่างๆ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดมาก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ tutorial นะครับ tutorial ของเกมนี้มันเอามาใส่ มันเอามาใส่ใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกของเกมนะครับ เพราะว่ากว่าที่เพื่อนๆจะได้เล่นเกมจริงๆเนี่ยมันจะกินเวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับขึ้นอยู่กับ speed การเล่นเกมของเพื่อนๆแต่มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ skip อะไรนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการเรียนรู้ combat แล้วก็เรียนรู้เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ story เนี่ย ตัดเข้าไปเหมือนกับจุดไคลแม็กซ์แล้วก็เหมือนกับสร้างปมของเรื่องที่ทำให้ตัวละครเฮนรี่กับฮานส์เนี่ย นำไปสู่เนื้อเรื่องที่จะไปต่อในภาค สอง นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนั่นเองนะครับ เกมในช่วงชั่วโมงแรกเป็นอะไรที่ช้าช้ามากๆแบบช้าจัดๆเลย ถ้าใครแบบ ถ้าใครไม่ชอบเกมแนวนี้นัดนัดต้องขอยอมรับเลยว่า เพื่อนๆอาจจะ เลิกเล่นตั้งแต่ สิบ นาทีแรกนะครับในช่วง สิบ นาทีแรกในช่วง tutorial แรกเลย หรือว่าในช่วงแบบตอนแรกๆเลยนะครับถ้าใครไม่ได้ชอบเกมนี้นะครับอาจจะออกไปนะครับอย่างนัดอะนัดเล่นไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เลิกแล้วก็กลับมาเล่นใหม่นะครับรอบสองสนุกกว่าเดิมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับให้สั้นๆคร่าวๆเพราะว่าเกมนี้คือพูดง่ายๆมันเป็นเกมที่กระแสมาแรงนะครับอาจจะไม่ใช่ในไทยแต่มันไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน <laughs> ต้องบอกงี้นะครับบางทีมันเป็นเกมที่เหมาะกับการดูการฟังการดูสตรีมเมอร์มากกว่านะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าจุดหลักๆอ่ะจุดข้อเสียของเกมนี้ในมุมมองของนัทพูดในมุมมองของคนไทยเนาะพูดในมุมมองของคนไทยนะครับไม่ได้พูดของต่างประเทศเนาะ หลักๆเลยก็คือจะเป็นเหมือนกับ barrier ทางด้านภาษานั่นเองครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกำแพงทางภาษานะครับ เพราะเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ อาจจะต้องรอเหมือนกับตัวแปลภาษาไทย หรือว่ารอ mod ใช่ไหมรอ mod เป็นภาษาไทยมานั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เหมือนกับ overlay หรือว่าอาจจะใช้ เอ ไอ ในการแปลก็ได้นะครับ แต่อรรถรสที่ได้มันก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นกำแพงหลักๆเลยที่นัทคิดว่า kcd สอง เนี่ยหรือ Kingdom Come Deliverance สอง เนี่ยไม่ได้ดังในไทยขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ดังแบบเหมือนกับเกมอื่นๆนะครับ น่าจะเป็นจุดนี้แบบจุดหลักๆเลยนะครับ แต่ถ้ามองในมุมมองของคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่าคล่องแคล่วหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำอยู่แล้ว Kingdom Come Deliverance สอง เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับ เพราะว่า Kingdom Come Deliverance สอง เนี่ยเป็นการสื่อสื่อเนื้อเรื่องผ่านภาษาอังกฤษสื่อเนื้อเรื่องผ่านเหมือนกับเขาเรียกว่าคำคม idioms อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ได้ดีมากๆ ใครที่อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เกมนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำเนียงต่างๆก็ แนว Old English นะครับ ออกไปนะออกไปทางเหมือนกับ British English หน่อยๆ นั่นเองนะครับ แต่ถือว่าสนุกดีนะครับ หลายๆ อย่างนะคิดว่าเป็นการสื่อสารที่ดีนะครับ ถ้าพูดในมุมมองของภาษา ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและสนุกมากๆเลยนะครับอ่ะก็อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นรีวิวคร่าวๆของนัทมันอาจจะดูสั้นดูอะไรไปหน่อยเพราะว่านัทนัทไม่อยากจะ spoil เรื่องอ่ะไม่อยากจะ spoil เรื่องอะไรมากมายนะครับ แต่แบบ อย่างนี้บอกไปสั้นๆเลยก็คือ เกมนี้มันเป็นแนวที่ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบแนว storytelling แนวเหมือนกับมีส่วนในการตัดสินใจมีการพาเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ เป็นการเหมือนกับ chill ไม่ได้เร่งมากไม่ต้อง skip เพราะถ้าสมมติเพื่อนๆ skip เหมือนกับ dialog ไปเนี่ย skip ข้อความเนี่ยมันไม่เหมือน Witcher สาม เนาะเพื่อนๆ skip ไปเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆพลาดจุดสำคัญ มันจะทำให้เพื่อนๆพลาดอรรถรสของเกม ไปมากพอสมควรเลยนะครับเป็นแบบมากมาก ๆ เลยในมุมมองของนัทนะครับ เพราะว่าหลายๆ quest หลายๆอย่างเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าฟังต้องอ่านนะครับ และจุดสำคัญของเกมนี้ก็คือมันทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ background แล้วก็ story ของ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนั่นเองนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆใน tutorial เนี่ยตัวละครใครจะรู้เราว่าเหมือนกับ พ่อเลี้ยงของเราอันนี้ขอ spoil เนาะพ่อเลี้ยงของเราจะแบบ โดนโดนโดนฆ่าไปแบบเหมือนแบบ สิบ นาทีแรกโดนฆ่าไปเลย คือเนื้อเรื่องมันแบบจุด peak แล้วก็ไคลแม็กตั้งแต่แรกเลยนะครับ อะไรประมาณเนี้ยเออมันทำให้เรารู้สึกว่าแล้วก็ตัวตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อยๆคลายปมว่าเฮ้ยเขามีความสำคัญยังไงกับเรา แล้วมันทำให้เรารู้สึกอิน แล้วก็รู้สึกคิดถึง เอ็น พี ซี นี้มากแค่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนกับเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเฮนรี่จริงๆนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกสนุกกับเกมนี้นั่นเองนะเป็นเกมอะไรที่มันอาจจะขัดใจเกี่ยวกับเกมในสมัยตอนนี้ มากๆเลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นเกมที่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเร่ง progression ของเกมได้ เพื่อนๆต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้ประสบการณ์ของเขาเรียกว่าประสบการณ์ของ เอ็น พี ซี ประสบการณ์ของตัวละครนะครับ ดูนู่นดูนี่นะครับ หลายหลายที่ก็ยังไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับนัทคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันจะต่างกับเขาเรียกว่านิสัยหรือว่าเกี่ยวกับเทรนด์ของเกมสมัยนี้พอสมควรนั่นเองนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัทนะ ส่วนข้อเสียของนัทนะครับ ในมุมมองของนัทที่มันจะเป็นเหมือนกับกำแพงที่ทำให้เกมนี้มันไม่ดัง หรือว่าเกมนี้มันอาจจะหยุดให้เพื่อนๆ แบบไม่ได้ enjoy ก็คือ หนึ่ง เรื่องราคา สอง ก็คือกำแพงภาษา สาม ก็คือจะเป็น combat นะครับ นัทคิดว่า สาม สิ่งนี้น่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นกำแพงหลักๆนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็นส่วนยิบย่อยนะครับของส่วนบุคคลอย่างเช่น controller ข้อมูลที่มันเยอะเกินไป แต่ข้อมูลที่มันเยอะเกินไปมันก็จะมาพ่วงกับเกี่ยวกับเรื่องกำแพงทางภาษา ถ้าเพื่อนๆมีแบบเขาเรียกว่ามีความคล่องแคล่ว แล้วก็สามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้ดี จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เผลอๆอาจจะสนุก แล้วก็ enjoy กับการใช้ภาษาของเกมนี้ด้วยซ้ำนะครับอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับรีวิวสั้นๆ ในประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกของเกม Kingdom Come Deliverance สอง นะครับ หรือว่า kcd สอง นั่นเองนะครับ เกมนี้ถ้าจะให้นัทแนะนำจริงๆก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเหมือนกับ enjoy เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง และเพื่อนๆแบบไม่ได้ติดเกี่ยวกับกำแพงภาษานัทแนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะครับ ถ้าไม่ได้มีเหมือนกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าทางด้านค่าใช้จ่ายเพราะเกมมันก็ถือว่าแพงพอสมควรนัทแนะนำให้เล่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ enjoy อยากจะฟังเหมือนกับการแปลหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรนะก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูสตรีมเมอร์ของไทยนะครับ ก็ดูได้นะครับ หรือว่าอาจจะฟังคำแปลหรือว่าจะเปิดเหมือนกับ gameplay เนื้อเรื่องจากเหมือนกับใน YouTube เอา อันนี้ก็จะได้อรรถรสอีกแบบนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆใน Kingdom Come Deliverance ของนัทนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เขาเรียกได้ว่ามันมันเลือกมาแล้วอะ <laughs> มันเลือกมันมันไม่ใช่เกมที่จะเหมาะกับทุกคนนะครับ มันเป็นเกมที่เรียกได้ว่าอ่าเขาเรียกว่าเกาะกลุ่มเป้าหมายเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ออกมาแบบนัดนัดนัดต้องบอกว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆในเกมหนึ่งในเกมระดับ เอ เอ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จถ้าเทียบกับเกม เอ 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 อย่างอื่นที่เปิดมาในช่วงปลายปีที่แล้วหรือกลางปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ดู niche market แต่เรามองจากมุมมองของตลาดไทยเนาะ แต่ถ้าตลาด global ไม่มีปัญหาอยู่ละ แต่ถ้าสมมติเรามองมุมมองจากตลาดไทยปุ๊บอะ นัทคิดว่าสิ่งที่บล็อกเกมนี้ไม่ให้มันดังในไทยหลักๆเลยก็จะเป็น หนึ่ง กำแพงของภาษาแล้วก็ราคาของเกมนั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นการรีวิวแบบสั้นๆของนัทนะครับ ในช่วงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกของการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Oh, no, no, no. Fuck, they're in front of us. Quick, into the rocks.
Kurva! They're fleeing into the rock! Hurry! Run around! We'll catch them at the top!
What now? Shit!
They're here!
Take cover!
Run ahead of them!